สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้จะมาเรียน ภาษายาวีนะครับ ง่ายๆ ยาวีก็ภาษา มาเลที่เป็นสำเนียงถิ่นทาง ปัตตานียะลานราธิวาสนะครับกลัดกลันตันของมาเลนะครับ มาเรียนครับนี่เป็นไก่ทอดนะครับ นะฮะ หาไก่ทอด อาแย
Ayam goreng.
Ayam goreng นะครับ ayam goreng นะฮะ ถ้าเป็นภาษาสำเนียงกลางก็จะเรียก ayam นะครับ ayam goreng นะ goreng แปลว่าทอดนะฮะหรือผัดนะ อย่าง nasi goreng เนี่ยอาหารขึ้นชื่อของ อินโดนีเซียเนี่ยก็คือข้าวผัดนะฮะ nasi goreng นะอันนี้ ayam goreng นะครับแต่สำเนียงกลางก็จะเป็น ayam Bahasa มาเลเซีย Bahasa มาเลกับ Bahasa อินโดนีเซียเนี่ยก็ จะใช้คำว่า ayam เราเคยเห็นปลากระป๋องนะครับ ayam นะฮะ อ่า ayam เนี่ย A Y A M เนี่ย ayam สังเกตว่าจะมีตาเป็นรูปไก่ นะครับดังนั้นปลากระป๋องตาไก่ ก็ของมาจากมาเลเซียขึ้นชื่อนะครับอร่อยนะ แต่สำเนียงถิ่นทางนี้เขาจะออกเสียงว่าอาแยนะฮะ นี้มาเรียนศัพท์อีกคำครับคำว่า กินเนี่ย ภาษากลางมาเลยเขาเรียก makan นะฮะ makan ภาษาอินโดก็เรียก makan นะ อาอาหารนี่ makanan ใช่ไหม อาหารเนี่ย makanan นะครับแต่ทางที่ทางปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ยเขาจะออกเสียง สำเนียงถิ่นเป็นมาแก นะเป็นมาแก ดังนั้นนี่ กินไก่เนี่ยภาษา มาเลกลางก็จะเรียก makan ayam
Ayam goreng.
ใช่ไหม makan ayam แต่ที่นี่จะเป็นมาแกแยอ่ามาแกแย อร่อยว่าอะไรอร่อย
Sedap.
Sedap อ่า sedap อร่อยมาแกอาแย sedap กินไก่อร่อยนะฮะถ้าเป็นสำเนียงกลางก็ makan ayam sedap sedap นะ sedap ก็เป็น ภาษาง่ายๆนะครับ ทีนี้ถ้าถ้าสั่งไก่ทอดว่าอะไร สั่งไก่ทอด เนาะ
Ayam goreng.
เนาะ
Ayam goreng.
เนาะ ayam goreng อันนี้ภาษากลาง นะ ถ้าภาษาถิ่นต้องอาแยฮะ
Ah, ayam goreng.
อ่าเนาะอาแยโกเรง ฮะภาษาถิ่นเนาะอาแยโกเรงภาษากลางก็เนาะ ayam goreng อืม หรือถ้าเป็นคำทางการอย่างทางภาษามาเซียมาเลอินโดนี่ก็ใช้คำว่า mau นะครับ mau ก็ saya mau นะครับอินโดก็ saya mau ayam goreng นะฮะ ถ้าสยานี่ภาษาถิ่นว่าอะไร ของที่นี่
Sayur sayur.
สยอฮะสยอนะฮะ สยาจะเป็นสยอที่นี่สำเนียงเป็น สยอถ้าพูดไม่ทางการก็สยอเนาะอาเยโกเรง ใช่ไหม อ่าฉันต้องการ อ่าไก่ทอดนะ แต่ใช้เมาก็ได้เมาจะเป็นคำทางการมากกว่า มาเลอินโดเนี่ยเขาจะใช้คำทางนี้ทางนี้จะใช้คำว่าเนาะมากกว่า ก็เป็นภาษา ยาวีพื้นฐานนะครับเทียบกับภาษากลางนะครับเป็นเผื่อเป็นประโยชน์สำหรับ ใครที่เดินทางไปในหลายที่นะครับภาษามาเลภาษาอินโดจริงๆแล้วเป็นภาษาตระกูลเดียวกันเรียกว่าเกือบจะเหมือนกันเลย นะฮะแล้วเรื่องตัวสะกดเรื่องอะไรเขาก็ตรงกันหลายอย่างเพียงแต่การใช้ศัพท์บางคำ จะแตกต่างกันครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับอยู่ที่ร้านไก่บักกุสนะครับ ตรงหน้าวงเวียนทางเข้ามอปัตตานีครับผม สวัสดีครับ